มีวงดนตรีใช่ไหมครับ
วงดนตรีมีไหมครับ
ใครๆก็มีพี่
ใครๆก็มี
วงของคุณคือวงวิวแชร์เอ้ยอาร์มแชร์ วงของคุณชื่อว่าวง อาร์มแชร์ไหมครับ
ไม่ใช่แต่ว่าผมอยากร่วมงานกับพี่ด้วยฮะเพราะพี่ก็ร้องเพลงอย่างเงี้ย
คุณเคยอยู่ค่ายผมใช่ไหมครับ
ผมไม่อยากอยู่ค่ายไหนทั้งนั้น
จบกูตายเลย
ไปแสดงในงานที่ผมจัดบ้างไหมเคยไหม
งานของพี่เนี่ยดังอยู่แล้วใครๆก็ไปครับไม่ว่าจะไปเล่นหรือไปฟัง
แต่ยังไม่ยอมบอกนะไปเล่นหรือไปฟัง
คุณมีเพลงเป็นของตัวเองไหมฮะ
มีเพลงของตัวเองไหมครับ
เยอะแยะครับ
ถ้าอย่างนั้นคุณเล่นไฮไฟไหมครับ
ไฮไฟ
เก่าไป เก่าไป
มีนักร้องในดวงใจบ้างไหมคะ
ตอนนี้ให้พี่ตักครับ
ดีใจเกินเหตุไปแล้ว
คุณรู้จักเพลงแอบเหงาไหมครับ
แอบเหงาจำไหมครับ
อย่าร้องครับเสียลิขสิทธิ์ครับอย่าร้องครับ เปลืองครับเปลืองครับเปลืองลิขสิทธิ์ครับ
เดี๋ยวครับมีคำถามไหมครับ
เพลงคุณเคยขึ้นอันดับหนึ่งบ้างไหมคะ
เคยครับ
เคยครับ
เคยมีเพลงติดชาร์ตคลื่น Hot Wave ไหมฮะ
โอ้เก่าเก่า
เคยติด Hot Wave
ตอนนุ้ยจัดรายการอยู่คุณเคยมาเข้าคลื่นนุ้ยไหมฮะ
ผมเคยไปเข้าฝันคุณครับ
เคยไปเข้าฝันพี่นุ้ยด้วย
คุณเคยเต้นจำบะไหมคะ
เดี๋ยวเขาเรียกจำบะไม่ใช่จำบะ มันพูดเหมือนอาหารญี่ปุ่นเลย
มาชวนผมไปเต้นสิครับ
ขอดูท่าจำบ้าหน่อยค่ะ
ไหนขอดูท่าจำบ้าหน่อย ประมาณนี้ประมาณนี้
ขอโทษอันนั้นไม่ได้จำบะฮะอันนั้นกายภาพบำบัดฮะ
หมดเวลา